และนี่คือยอดงานศิลปะจากธรรมชาติชื่อว่ามะขามครับมะขามต้นนี้สวยตั้งแต่ฐานรากครับลำต้นสีผิวอายุกิ่งก้านสาขานั้นถือว่าเป็นไม้มะขามที่มีความสมบูรณ์แบบ perfect และเป็นยอดงานศิลปะจากธรรมชาติครับทำให้ดูแล้วสะกดสายตายิ่งนักครับดูแล้วมีมนต์ขลังครับดูแล้ว สวยงามครับดูแล้วคลาสสิกดูแล้วมีเสน่ห์ครับดูแล้วถือว่าเป็นงอดยอดงานศิลปะครับที่น่าจะนำไปประดับเคหสถานบ้านเรือนของท่านครับน่าจะเอาไปเป็นไม้คู่บุญคู่บารมีครับสำหรับท่านที่มองหาไม้สายพันธุ์มะขามครับหรือว่าสายพันธุ์ใดก็ตามที่มีความคลาสสิกสวยงามในเชิงศิลปะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบครับมะขามต้นนี้ครับมะขามใครๆก็ต้องเกรงขามครับ เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่รออยู่ณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับคิดถึงไม้สวยคิดถึงไม้เด็ดคิดถึงไม้เอกชลบุรีครับ